วันนี้เรามาเฉลิมฉลอง ครบรอบ สิบเจ็ด ปี ของคริสตจักรธรรมประทีป ก็เลยทำให้เราอาจจะมีความคิดหรือคำถามเกิดขึ้นในใจว่าคริสตจักรคืออะไร ความจริงแล้วคริสตจักรคืออะไร คำตอบก็คือคริสตจักร ก็คือเราทุกคนที่เป็นสมาชิกคริสตจักรไม่ใช่ตัวอาคาร ดังนั้นเมื่อคริสตจักรคือเราทุกคนก็หมายความว่าคริสตจักรมีชีวิต เมื่อมีชีวิตก็ต้องมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพื่อให้คริสตจักรนั้น มีชีวิตอยู่เสมอ ไม่มีวันตาย และสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน ในฐานะที่ รวมกันเป็นคริสตจักรนั้นก็คือ พันธกิจนั่นเอง คำถามต่อไปก็คือ แล้วพันธกิจอะไรบ้างที่เราจะต้องเอาใจใส่อยู่เสมอ เพราะถ้าละเลยแล้วคริสตจักรก็จะไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้นาน และจะตายไปในที่สุด จากพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ กิจการของอัครทูตบทที่สองข้อสี่สิบเอ็ด ถึงข้อสี่สิบเจ็ด มีข้อมูลที่พอจะให้เราตอบคำถามที่เราตั้งขึ้นมาเมื่อกี้ได้ ว่ามีพันธกิจอะไรบ้างที่เราไม่ควร ละเลย พระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้เป็นเสมือนกับพื้นฐาน ที่สำคัญ ในการที่ เมื่อเราตั้งคริสตจักรขึ้นมาแล้วเราไม่ควรที่จะละเลยหรือหย่อนยานเลยนะครับ พันธกิจแรก ที่เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับก็คือพันธกิจการประกาศ หมายความว่าเป็นหน้าที่ของคริสตจักร ตั้งแต่ศิษยาภิบาล รวมไปถึงสมาชิกทุกคน จะต้องมีส่วนในการนำข่าวประเสริฐเรื่องพระคุณความรักของพระเจ้า ไปแบ่งปันกับคนอื่น เราจะเห็นว่าการประกาศของอาจารย์เปโตร ในวันนั้นนะครับถ้าเราจะอ่าน คำเทศนาของท่านก่อนหน้านั้นนะครับ ได้สามารถนำคนมารับเชื่อถึง สามพัน คนในครั้งเดียว เราคงจะไม่สามารถทำได้อย่างอาจารย์เปโตร แต่เราถ้าเราพยายามทำอยู่เสมอ การนำคนมาเชื่อได้ครั้งละคนสองคน ก็เป็นที่ชื่นชมยินดีในสวรรค์แล้ว การช่วยกันประกาศและการช่วยกันเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐเรื่องพระคุณความรักของพระเจ้า ที่มาถึงมนุษย์ทุกคนทางพระเยซูคริสต์นั้น เราสามารถจะทำได้ไม่เพียงแต่ที่คริสตจักรเท่านั้น แต่ในทุกๆที่ที่เราอยู่ หรือที่ที่เราทำงาน สิ่งเหล่านี้เป็นพระพรที่ประเสริฐที่สุดสำหรับชีวิต คนเป็นอันมาก ที่จะมีโอกาสได้ยินได้ฟังถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าที่นำความรอดมาสู่เราทั้งหลาย และเป็นพรที่ประเสริฐที่สุดสำหรับคริสตจักรด้วย เพราะเราได้ทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราอย่างเต็มที่ พันธกิจประการที่สอง ที่เราจะละเลยไม่ได้ก็คือ พันธกิจการศึกษาพระวจนะ ของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านั้นที่เชื่อ อุทิศตนนะครับ พระคัมภีร์ภาษาไทยฉบับเก่าแปลว่าขมักเขม้นขมักเขม้น ซึ่งเมื่อผมอ่านฉบับแปลมาตรฐานใหม่แล้วก็บอกว่าอุทิศตนผมก็เลยกลับไปดูภาษาอังกฤษหลายๆฉบับ ก็แปลแตกต่างกันไปนะครับบางฉบับก็ใช้ว่า steadfast คือหมายความว่าเหมือนกับความอดทนนั่นนะครับ แต่หลายๆฉบับก็ใช้คำว่า devoted หมายความว่าอุทิศ ส่วนมากจะใช้คำนี้นะครับ devoted แล้วก็บางบางฉบับก็ใช้คำว่า persevere ซึ่งก็หมายความว่าเป็นการบากบั่นอุตสาหะวิริยะอะไรทำนองนั้นแล้วผมก็เข้าไปดูในภาษากรีกนะครับ ก็ปรากฏว่าภาษากรีกคำนั้นนะมีความหมายรวมทั้งหมดนะครับที่บอกมาเนี่ยนะครับทั้ง steadfast ทั้ง devoted ทั้ง persevere คือหมายความว่า มันเป็นการอุทิศนะครับคำว่าอุทิศจึงมีความหมายที่ดูเหมือนว่าจะตรงมากนะครับเพราะว่าเราจะต้องมอบให้ทั้งชีวิต ดังนั้นการอุทิศตนเพื่อการศึกษาเรียนรู้พระคัมภีร์นั้น จึง มีความหมายที่มากไปกว่านั้นด้วยคือหมายรวมไปถึงการเชื่อฟังในสิ่งที่ได้เรียนรู้นั้นด้วย และการอุทิศตนนั้นเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้ละเลยพระวจนะของพระเจ้า สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้าบอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของพระองค์ ดังนั้นถ้าเราละเลยในเรื่องนี้นะครับก็เท่ากับเรากำลังดำเนินชีวิต ในความมืด เพราะไม่มีตะเกียง ไม่มีแสงสว่าง ที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดพระเยซูได้ตรัสไว้ในยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดว่าถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง ทางเดียวที่เราจะยึดมั่นในคำสอนของพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อ เราอุทิศตนศึกษา และเรียนรู้พระวจนะ ของพระองค์ พันธกิจประการที่สาม คือพันธกิจที่เราจะละเลย ไม่ได้ เป็นพันธกิจ ของการสามัคคีธรรมการสามัคคีธรรมในสมัยเริ่มคริสตจักรนั้นมีการรับประทานอาหารด้วยกัน มีการอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะ ซึ่งผมเห็นว่าคณะคริสตจักรธรรมประทีปนี่ทำกันอยู่บ่อยๆ มีอย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำก็คือที่ผมจะพูดต่อไปนี้ คือนำทุกสิ่งมารวมกัน เป็นของกลางมีการขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่การตามความจำเป็น ซึ่งก็คือการที่เราจะมีความห่วงใย เอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่า ผมกำลังบอกให้ท่านว่าเลิกนมัสการแล้วกลับไปขายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเอามารวมกันนะครับไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่เป็นการเตือนสติให้เรามีความรู้สึกว่า เรายังมีความรักความเอื้ออาทรต่อกันในฐานะที่เป็นคนที่มีความเชื่อเดียวกันหรือแม้แต่ ต่อพี่น้องที่ต่างความเชื่อด้วย คือให้เราอยู่ด้วยกันกินด้วยกันด้วยความจริงใจไม่เสแสร้ง อันนี้จึงจะเรียกว่าเป็นสามัคคีธรรมที่แท้จริง สามัคคีธรรมจึงเป็นวิถีที่ดียิ่งของผู้ที่มีความเชื่อ เพราะสามัคคีธรรมจะช่วยให้เราได้มีการรู้จัก ได้มีการเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดียิ่งขึ้น อันจะนำมาซึ่งความช่วยเหลือและการหนุนใจที่ทันเวลาเมื่อมีวิกฤต ฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสี่ถึงข้อยี่สิบห้าบอกไว้ชัดเจนว่าขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนทำเป็นนิสัยแต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว สามัคคีธรรมจึงเป็น พันธกิจที่สำคัญพันธกิจหนึ่งที่เราจะละเลยเสียไม่ได้ พันธกิจประการที่สี่ก็คือพันธกิจการนมัสการ เราจะเห็นว่าผู้เชื่อในสมัยแรกอุทิศตนให้กับการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ ในพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ และการอธิษฐาน การนมัสการในที่นี้รวมถึงการอธิษฐานด้วยนะครับคริสตจักรตั้งแต่เริ่มแรกสามารถที่จะเติบโตและแผ่ขยายออกไปทั่วโลกก็เพราะเพราะว่าเขายำเกรงพระเจ้า อย่างแท้จริง อาจจะเป็นด้วยเพราะเขาได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จากการทำการอัศจรรย์ของอัครทูต และหมายสำคัญมากมายหลายประการ ดังนั้นการนมัสการและการอธิษฐานจึงไม่ได้มีการทำเพราะเรามีโปรแกรมเป็นระเบียบปฏิบัติในวันอาทิตย์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการที่เราจะ อุทิศตน ที่จะใช้ชีวิต ให้มีการนมัสการและการอธิษฐานอยู่เป็นประจำ นะครับคือหมายความว่าการนมัสการและการอธิษฐานนั้นจะต้องเป็นชีวิตจิตใจของคริสเตียนทุกคน เพราะเป็นการแสดงออกว่าเขาเหล่านั้น รักพระเจ้ามากเพียงไหน ถึงแม้ว่าในสมัยของเรานี้โอกาสที่เราจะเห็นการอัศจรรย์ จะไม่มีบ่อยเหมือนในสมัยของอัครทูต แต่ถ้าเรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงแล้ว ชีวิตของเราทุกคน จะได้รับการเปลี่ยนแปลง และเมื่อชีวิตของเราทุกคนได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นหมายถึงว่าชีวิตของคริสตจักร จะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยคริสตจักรจะได้รับการเติบโต นะครับจะมีการเติบโตเนื่องจากว่าเราทุกคน นี่แหละคือคริสตจักรนะครับนี่เป็นการอัศจรรย์ที่สำคัญที่สุดที่หลายครั้ง เราอาจจะมองข้ามไป หนังสือเอเฟซัสซึ่งเป็นจดหมายฝากของ อาจารย์เปโตรที่ท่านเขียนจากในคุก อาจารย์เปาโลนะครับขอโทษที่เขียนจากในคุกเป็นหนังสือที่มีความสำคัญ เกี่ยวกับการตั้งคริสตจักรเป็นอย่างมาก ได้บอกไว้ใน บทที่ห้าข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบว่าจงเต็มเปี่ยม ด้วยพระวิญญาณจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี และเพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณคือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาอยู่เสมอ สำหรับทุกสิ่ง ในพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เช้าวันนี้เราทั้งหลายมา นมัสการร่วมกันเพื่อที่จะขอบคุณพระเจ้า ที่คริสตจักร Thammaprateep ได้รับการทรงนำจากพระเจ้าให้ตั้งขึ้นมาและมีอายุอยู่ได้ถึงสิบเจ็ดปี พันธกิจทั้งสี่ประการ ที่เรา ได้ยินได้ฟังว่าไม่ควรที่จะละเลยนั้นผมเชื่อว่าได้มีการทำกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ผมเพียงใคร่เชิญชวนทุกท่านให้ตระหนักถึงหัวใจสำคัญในการปฏิบัติ ก็คืออย่าหย่อนยาน หรืออย่าอ่อนกำลัง แต่ให้มีความกระตือรือร้นและร่วมไม้ร่วมมือกันทำอย่างสม่ำเสมอไม่หยุดหย่อน ซึ่งหมายถึงว่าสมาชิกทุกคนจะต้องอุทิศตนให้กับพันธกิจทั้งสี่อย่างอย่างพร้อมเพรียงกัน ครับอันนี้มันรวมไปถึงคริสตจักรอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเป็นพระคัมภีร์ที่สอนเราอย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดให้คนได้รับเชื่อเพิ่มขึ้นทุกวัน เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยเริ่มแรก ตั้งคริสตจักร เพื่อคริสตจักรธรรมประทีปจะได้ยืนยงต่อไปนานเท่านาน จนกว่าพระเยซูคริสต์ จะเสด็จมา ขอให้พระเจ้าได้รับเกียรติสรรเสริญอย่างสูงสุดในทุกสิ่ง ที่เราทั้งหลายจะกระทำรวมกันร่วมกันณคริสตจักรธรรมประทีปนี้ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าทรงนำให้เราทุกคน มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการที่จะช่วยให้พันธกิจทุกอย่างเกิดผล เต็มบริบูรณ์เป็นนิจ อาเมน ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า เช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ทุกคนในพระวิหารแห่งนี้มีความชื่นชมยินดี ในพระคุณและความรักของพระองค์ มีความชื่นชมยินดี ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อชีวิตของการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายมารวมกันเป็นคริสตจักรแห่งนี้ จนสามารถที่จะตั้งอยู่ได้ และเติบโต ขึ้นเรื่อยๆจนมีอายุถึงได้ ครบสิบเจ็ดปีในเช้าวันนี้ พระบิดาเจ้าข้า พันธกิจนั้นมีมากมายหลายประการ มากกว่าสี่ประการที่ข้าพระองค์ได้กล่าวถึงที่เป็นตัวอย่างจากในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายในการทำพันธกิจต่างๆเหล่านั้น ด้วยความมุ่งมั่น และให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีจิตใจที่ยึดมั่นอยู่เสมอในพระวจนะธรรมของพระองค์ เพื่อว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ดำเนินอยู่ในความสว่าง ทุกวันเวลานาที ไม่มีสักเวลาหนึ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะต้องดำเนินอยู่ในความมืด ขอให้ความรักความห่วงใยความเอื้ออาทร ที่อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ได้รับการกระตุ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้สามารถทำตัวเป็นท่อพระพรของพระองค์ เป็นพยานของพระองค์ถึงพระคุณและความรักอันยิ่งใหญ่นั้น เพื่อข้าพระองค์จะได้มีส่วนที่จะช่วยให้มิตรสหายของข้าพระองค์ที่ยังไม่มีโอกาสได้เชื่อในพระองค์นั้นได้รู้จักเข้าใจ และรู้ว่า ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่เป็นมนุษย์นั้น จะไม่มีความหมายเลยถ้าขาด จาก การทรงนำของพระองค์เจ้า และขาดจากการที่จะอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงมิตรสหายของข้าพระองค์ทั้งหลายมากมาย ที่ อยากจะมานมัสการ แต่เนื่องด้วยสาเหตุ บางประการที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาอะไรอื่นๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ทำให้มีอุปสรรคไม่สามารถจะให้เขามาร่วมนมัสการในเช้าวันนี้ได้ ขอพระองค์ทรงแตะต้องสัมผัสเขาด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ขอให้เขาสามารถที่จะ ได้รับการรักษา ตามวิถีของพระองค์ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเพื่อเขาจะได้หายและเติบโตเข้มแข็งขึ้นในพระคุณและความรักของพระองค์ โปรดสถิตอยู่กับการปกครองประเทศไทยซึ่ง อยู่ภายใต้ ผู้นำ หลายๆคน ขอพระองค์ทรง เตือนสติเขาเหล่านั้น ให้เขาได้รู้ถึงการที่จะ มีน้ำใจ ที่จะระลึกถึงประโยชน์สุขของประชาชนเป็นที่ตั้ง ขอให้เขาได้ มีเป้าหมายที่ แน่วแน่ ว่าประเทศไทยจะได้เจริญขึ้นและมีสันติสุขขึ้นเพราะการกระทำของเขา ขอพระองค์ทรงสถิตและอวยพระพรมาเหนือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอทรงประทานพระสุขภาพและพระพลานามัยที่แข็งแรงให้กับท่านทั้งสอง สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ท่านนั้นได้พระองค์ท่านทั้งสองนั้นได้ เกิดปัญหาทางสุขภาพก็ขอพระองค์ทรง ปกป้องคุ้มครองพระองค์ท่านทั้งสองไว้ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ และขอมอบชีวิตของคริสตจักรและของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่นี่ ไว้ภายใต้การทรงนำของพระองค์เสมอ กราบทูล ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน